เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ทีนี้เราก็จะได้มาทบทวนกันนะครับว่าเป็นคำถามตรวจสอบตนเองในหน้า 40 ครับว่าให้เขียนบรรยายวาดภาพหรือเขียนผังมโนทัศน์สิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับซึ่งน้องๆก็สามารถลองคิดกันดูได้เลยนะครับและจากนั้นเรามาฟัง คำตอบหรือเฉลยหรือแนวทางความคิดของพี่กัน ก็ลองพอดไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก็เฉลยนะครับการเขียนบรรยายวาดภาพหรือเขียนผังมโนทัศน์สิ่งได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ก็คือ ตามนี้เลยครับผม ในกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจุลสี กับ การผสมจุลสีกับน้ำกลั่นใช่ไหมครับซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเข้มข้น โดย มวลต่อปริมาตรครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ มวลตัวถูกละลาย มีหน่วยเป็นกรัมครับส่วนด้วย ปริมาตรของสารละลาย มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรครับ หรือ จะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมส่วนด้วย ลิตรก็ได้นะครับแล้วก็คูณ100เพื่อให้เป็นร้อยละครับเป็นความเข้มข้นของเป็นร้อยละความเข้มข้นโดยมวลต่อปริมาตรครับผม นี่คืออย่างแรกที่เราได้นะครับซึ่งอย่างเช่นคำว่า มีความเข้มข้นอยู่ร้อยละ10โดยมวลต่อปริมาตร หมายถึง มีตัวถูกละลาย10 กรัม ในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ นี่ก็คือความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะครับผม อย่างที่สองนะครับก็คือเป็นความเข้มข้น ร้อยละ โดย ปริมาตรต่อปริมาตรครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ปริมาตรของตัวถูกละลาย นี่คือที่เราได้ในกิจกรรมตอนที่2นะครับที่เป็นการผสมเอทานอลผสมสี ในสารละลายทั้งหมด ของในสารละลายทั้งหมด100ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับผมก็เป็นปริมาตรของตัวถูกละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายหรือที่เขาเรียกกันว่าปริมาตรสุดท้ายนั่นเองครับผม โดยหน่วยนะครับก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรต่อลูกบาศก์เซนติเมตรหรือหน่วยเป็นลิตรส่วนด้วยลิตรนะครับซึ่งก็แล้วแต่เลยครับว่าเราใช้ หน่วยของสารละลายหรือว่าหน่วยของตัวถูกละลายเนี่ยเป็นอะไรเราก็จะต้องใช้หน่วยของอีกอย่างให้เหมือนกันครับผม แล้วก็คูณกับ100เพื่อทำให้เป็นร้อยละนะครับ อย่างเช่นถ้ามีความเข้มข้น ร้อยละ10 ร้อยละ15แล้วกันครับโดยปริมาตร คือโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะครับก็คือหมายถึงมีตัวถูกละลาย อยู่15ลูกบาศก์เซนติเมตร ในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับผมที่อยู่ใน คำถามชวนคิด ก็คือ ความเข้มข้น ของสารละลาย โดยมวล ต่อมวลนะครับ ก็คล้ายๆกับเป็นความเข้มข้นของสารละลายร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรเลยครับผมก็คือ อย่าลืมนะครับว่ามีร้อยละด้วยร้อยละโดยมวลต่อมวล ก็คือเป็นมวลของตัวถูกละลาย มวลของตัวถูกละลาย ส่วนด้วยมวลของ สารละลายครับ คูณกับ100ซึ่งหน่วยก็เหมือนเดิมครับว่าอาจจะเป็นหน่วยเป็นกรัมส่วนด้วยกรัมหรือว่าจะเป็นหน่วยกิโลกรัมส่วนด้วยกิโลกรัมก็ได้ครับ ก็คูณกับ100คูณกับ100ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าก็เหมือนเดิมเหมือนกับตรงปริมาตรนะครับที่เราจะต้องใช้หน่วยของ มวลของตัวถูกละลายเนี่ยเป็นหน่วยกรัมมวลของสารละลายก็ต้องเป็นหน่วยกรัมหรือถ้าใช้มวลของสารละลายเป็นหน่วยกิโลกรัมมวลของตัวถูกละลายก็ต้องเป็นหน่วยกิโลกรัมครับคือถ้าใช้ หน่วยของอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอะไรแล้วหน่วยของอีกอย่างก็จะต้องเป็นเหมือนกันครับผม อย่างเช่นถ้ามีร้อยละ20ความเข้มข้นร้อยละ20นะครับโดยมวลต่อมวล ก็คือ มีมวลของ ตัวถูกละลาย อยู่20กรัม ในสารละลาย100กรัมครับผม ซึ่งจากการทดลองทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้อีกความสัมพันธ์หนึ่งด้วยว่า ความเข้มของสีของสารละลายเนี่ย ความเข้มของสี จะขึ้นกับ ความเข้มข้นของสารละลายครับ โดย ความเข้มข้นมาก ความเข้มของสีก็มากครับ ตามนั้นเลยครับผม สรุปนะครับการเขียนผังมโนทัศน์ หรือบรรยายสิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับเราได้เรียนรู้ว่าความเข้มข้นโดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยหมายถึงมวลตัวถูกละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายโดยอาจจะมีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งเราก็ต้องคูณ100เพื่อให้มันเป็นร้อยละนะครับเป็นร้อยละความเข้มข้นโดยมวลต่อปริมาตรครับผมเช่นร้อยละ10โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยก็หมายถึงมีตัวถูกละลายอยู่10กรัมในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรครับนี่คือสิ่งเราได้จากการทดลองของการใส่จุลสีกับน้ำกลั่นผสมกันนะครับผมแล้วต่อมาครับก็เป็นความเข้มข้นร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรครับผมซึ่งก็หาได้จากการเอาปริมาตรของตัวถูกละลายไปส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายแล้วคูณกับ100ครับผมซึ่งหน่วยเนี่ยอาจจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรส่วนด้วยลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเป็นลิตรส่วนด้วยลิตรครับผม ซึ่งเช่นความเข้มข้นร้อยละ15โดยปริมาตรเนี่ยก็คือมีตัวถูกละลายอยู่15ลูกบาศก์เซนติเมตรในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรครับซึ่งเราก็ได้ความรู้นี้จากการทดลองในเอทานอลผสมสีผสมในน้ำกลั่นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นความเข้มข้นของสารละลายโดยมวลต่อมวล ซึ่ง จะได้เป็นมวลของตัวถูกละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายครับซึ่งก็เหมือนกับ ความเข้มข้นร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรเมื่อกี้คือหน่วยของตัวถูกละลายและหน่วยของสารละลายจะต้องเหมือนกันจะเป็นกรัมส่วนกรัมก็ได้หรือเป็นกิโลกรัมส่วนกิโลกรัมก็ได้แล้วเราก็คูณ100เพื่อให้เป็นร้อยละครับผมเช่นร้อยละ20โดยมวลต่อมวลก็หมายถึงมวลของตัวถูกละลาย20กรัมในสารละลาย100กรัมครับผม แล้วสุดท้ายนะครับความเข้มของสีครับก็จะขึ้นกับความเข้มข้นของสารละลายครับผมโดยความเข้มข้นมากความเข้มของสีก็มากจะเห็นได้จากที่ในการทดลองจุลสีเนี่ยความเข้มข้นของบีเกอร์ที่1และบีเกอร์ที่2เท่ากันทำให้ความเข้มของสีเนี่ยเท่ากันครับแต่ในการทดลองที่2ที่ความเข้มของเอทานอลในบีเกอร์ที่1เนี่ยมากกว่าความเข้มของเอทานอลในบีเกอร์ที่2ทำให้ความเข้มของสีของบีเกอร์ที่1เนี่ยมากกว่าความเข้มของสีของบีเกอร์ที่2ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนบทเรียนนี้ครับผมขอบคุณมากครับมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย